ดิจิตอล 10,000 บาท ตอนนี้หลายๆคนนะครับก็คงจะหวังและยิ้ม happy ที่จะได้ใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทแล้วนะครับ ก็นะครับก็ขอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่ ตัวนี้ออกมานะครับนโยบายตัวนี้ออกมาก็ประชาชนทุกคนก็คงจะยิ้มชื่นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ผมก็อยากจะนะครับฝากนะครับและตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าการใช้เงินดิจิตอลสำหรับผมผมมองว่าวันนี้นะครับการที่ใช้เงินถ้าประชาชนธรรมดาเนี่ยได้รับเงินมานะครับเป็นคือที่อย่างที่ทราบว่าไอ้เงินตัวนี้มันไม่ใช่เป็นเงินที่อยู่ในคลังเป็นนะครับ แอปใหม่ที่จะสร้างขึ้นมานะครับเป็นบล็อกเชนใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นแอปใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาโดยเอานะครับตัวเลขเสมือนเข้าไปตัวเลขเสมือนเข้าไปซึ่งตัวเลขนี้นะครับก็จะไปซื้อใช้จ่ายได้แต่จะไปซื้อแบบที่ปกติที่เราซื้อไม่ได้นะครับเอาไปซื้อมันต้องซื้อในระบบบล็อกเชนด้วยกันก็คืออยู่ในระบบนี้แต่มันจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ต่อเมื่อนะครับร้านนะครับร้านจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างเราเนี่ยเป็นประชาชนเนี่ยเราจะเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องไปซื้อของไปแล้วแต่ร้านจะเปลี่ยนได้แต่ร้านที่จะเปลี่ยนได้ต้องเข้าระบบภาษีด้วยอันนี้แหละครับอันนี้แหละครับสุดท้ายแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยมันจะไปตกที่ใครกันแน่ เพราะอะไรครับเพราะเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงพื้นฐานของความเป็นจริงนั่นคืออะไรหนึ่งก็คือว่าจะต้องเป็นอายุ16ปีถูกต้องไหมฮะแล้วก็ต้องใช้ในระยะไม่เกิน4กิโลนะครับที่ ตามบัตรประชาชนบัตรประชาชนมีนะครับที่อยู่นะครับที่อยู่เนี่ยที่ไหนสมมุติว่าคุณอาจจะอยู่กรุงเทพแต่นะครับตัวคุณมีสำเนานะครับบัตรประชาชนคุณนะครับบ้านคุณอยู่ที่อุบลคุณก็ต้องกลับไปใช้ที่อุบลก็คือแล้วก็ไม่ห่างจากบ้านคุณนะ4กิโลอันเนี้ยประชาชนยังโอเคก็ยังทุกคนก็บอกก็ตอนช่วงกลับไปตอนสงกรานต์ไงก็กลับไปได้ก็มันมีเวลาใช้ต้อง6เดือนนะครับใช้ตั้งแต่ต้นปีนะครับตั้งแต่วันที่1มกราคมมันก็ไปสิ้นสุด31มิถุนาช่วงสงกรานต์ที่กลับบ้านไปไงแต่ละคนก็กลับบ้านก็กลับไปใช้อ่ะอันนี้โอเคเข้าใจได้อ่ะโอเคถ้าเป็นประชาชนคำถามต่อมาครับคำถามต่อมาก็คือร้านค้าที่รับนะครับรับดิจิตอลวอลเล็ตอันเนี้ยรับเอาไปแล้ว เสร็จแล้วเมื่อร้านค้ารับเสร็จนะครับร้านค้าก็ต้องเอา wallet นี้ไปซื้อกับร้านที่มี wallet ด้วย คำถามมาอยู่ตรงนี้ครับก็คือคำถามว่าถ้าร้านนั้นน่ะเขาไม่ได้เข้าระบบภาษีแสดงว่าเขาก็จะไม่ถอนเป็นเงินสดได้เขาต้องเอา wallet ไปซื้ออย่างเดียว คำถามกลับมาอีกครับ คำถามกลับมาอีกว่าร้านค้าเล็กๆเช่นร้านหมูปิ้งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกงข้างทางหรือร้านอะไรที่อยู่ในชุมชนทั้งหมดมีกี่ร้านที่เข้าระบบภาษี ที่เข้าระบบภาษีเนี่ยมีกี่ร้านผมเชื่อว่ามีเพียงไม่กี่ร้านเพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านเหล่านี้ปกติแล้วเวลาที่เขาซื้อของก็คือเขาเอาเงินทุนไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารขายหลังจากนั้นเขาก็ขายหมดสมมติเขาขายหมดวันนี้เขาก็เอาต้นทุนไปซื้อวัตถุดิบมาขายต่อและเอากำไรเก็บไว้เพื่ออะไรครับจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่าเช่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอ้ wallet อันเนี้ย มันสามารถจ่ายของเหล่านี้ได้หรือเปล่า ถ้ามันจ่ายได้โอ้โหเยี่ยมเลยครับถ้ามันจ่ายได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะจ่ายได้หรือเปล่านะจ่ายค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าเทอมลูกค่าอะไรพวกนี้จ่ายได้ปะค่าน้ำค่าไฟจ่ายได้หรือเปล่าถ้าจ่ายได้เยี่ยมเลยครับถ้าจ่ายได้นี่เยี่ยมเลยแต่ไม่รู้ว่าจ่ายได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือร้านค้าร้านนี้ถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นร้านข้าวแกงแต่ไม่ได้เข้าระบบภาษีแน่นอนครับเขาเบิกเป็นเงินไม่ได้เขาต้องเอา wallet ที่ซื้อไปเนี้ยแสดงว่าเขาไม่มีกำไรแล้วเขาจะไปเอาเงินที่ไหนไปจ่าย ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ารถอะไรพวกนี้ถ้ามันจ่ายไม่ได้นะครับอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งนะครับที่ ร้านค้าเนี่ยจะต้องเจอก็คือสมมุติว่าวันเนี้ย บ้านคุณอยู่ที่จังหวัดอุบล แต่คุณน่ะมาทำการค้าการขายคุณมาขายก๋วยเตี๋ยวเอ่ยคุณมาขายน้ำเต้าหู้เอ่ยคุณมาขายหมูปิ้งอยู่ในกรุงเทพ นะครับอยู่ในกรุงเทพคนในกรุงเทพน่ะแน่นอนครับเขาก็ใช้ที่ร้านคุณเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าเอ้ยก็ร้านคุณเนี่ยมันห่างกันอ่ะมันไม่เกิน4 กิโลร้านคุณอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยมันใช้ได้หรือเปล่าเพราะมันต้องไปลงทะเบียนไว้ร้านคุณอยู่ตรงไหนหรือเปล่าแต่เมื่อลงทะเบียนแล้วร้านคุณล่ะ ระยะ4 กิโลหรือเปล่าแล้วคุณจะใช้ยังไง ทะเบียนร้านก็ต้องไปลงทะเบียนร้านหรือเปล่าแล้วลงทะเบียนร้านถามว่าลงทะเบียนร้านในการรับอีกหรือเปล่า ถูกต้องไหมถ้าลงทะเบียนร้านรับปุ๊บแล้วร้านนั้นไม่ได้เข้าระบบภาษีแสดงว่าร้านทุกร้านก็ต้องไปยื่นเข้าระบบภาษีทั้งหมดหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าร้านทุกร้านต้องไปยื่นเข้าระบบภาษีผมว่าเหมือนกับตอนที่เรากลับไปคราวที่แล้ว ตอนที่คนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง สุดท้ายแล้วนะครับระยะหลังๆใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะร้านค้าไม่รับคนละครึ่งครับ เพราะมันมีปัญหาเรื่องของภาษีนี่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องปัญหาอันนั้นคือเขาสามารถถอนเงินได้เลยนะแต่มันมีปัญหาเข้ามาแต่อันนี้ลองคิดดูว่าร้านค้าเขาจะไม่รับหรือเปล่า เขาจะไม่รับ ดิจิตอลวอลเล็ตหรือเปล่าเพราะเขาไม่สามารถไปแปลงเป็นเงินได้ไงครับเพราะตัวเขาไม่ได้ขึ้นภาษีไงครับ เขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเพื่อเขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะไปขึ้นเอาดิจิตอลวอลเล็ตเนี้ยนะครับไปขึ้นเป็นเงินได้เมื่อเขาไม่ขึ้นเป็นเงินได้เขาก็จะไม่รับหรือเปล่า อันนี้คือคำถามที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่ผมตั้งเอาไว้แล้วกันผมตั้งไว้แล้วสำหรับคนใช้อ่ะได้แต่สำหรับร้านค้าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คือก็ต้องยอมรับนะว่าตอนที่เราออกมาเนี่ยเรารู้ข้อมูลของคนใช้อย่างเดียวและก็รู้ว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะคือมีคนถามว่าเอ้ยแล้วมันจะไปแลกเป็นเงินได้ไงเขาก็บอกว่าแลกเป็นเงินได้แต่ร้านค้านั้นต้องขึ้นอยู่ระบบภาษีทีนี้แหละเราไปดูแต่วันเนี้ยมันยังไม่มีเงื่อนไขของคนที่จะเป็นร้านค้าเนี่ยออกมาให้เราทราบไง เราก็ต้องลองดูแต่อันเนี้ยเป็นการตั้งข้อสังเกตของผมเอาไว้ก่อนว่าเฮ้ยถ้ามันมีปัญหาเนี้ยจะทำยังไงแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะคิดเอาไว้แล้วก่อนก็แล้วก็ได้แต่ผมอาจจะมาตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามไว้ก่อนแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ไงเรารู้แต่ว่าเฮ้ยเราใช้แต่ไอ้คนรับอะ ร้านค้าเนี่ยมันต้องรู้เงื่อนไขในการรับแล้วสุดท้ายร้านค้าจะไม่รับหรือเปล่าถ้ามันมีเงื่อนไขที่ร้านค้าเขารับไม่ได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่าฝากเอาไว้นะครับนี่คือเรื่องของเงินดิจิตอล10,000 บาทผมไม่ได้บอกว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ